ไปกับพี่เดียไปกับพี่ดี
โอเคบ๊ายบายจ้ะ
อ้าว
ตามองไปหูเลยว่า เจอก็ต้องมองนานๆเลย
อ้าว เออ
ยึดยึด
เอายึดก็มา
หัวหัว ไม่ได้รถเนี่ย ครับ อะไรพี่ไปทำนะ ข้างบนเราเดี๋ยวไปเคลียร์ข้างบนก่อน โอ้ย
เซ็นเซ็น
เป็นนิดนึงแฟนคลับต่างจังหวัดครับต้องส่งไปรษณีย์
มา โอเคไหมฮะโอเคไหม
ดูดีไหม เรานี่ลายสุดยอดชอบเต้น
ไม่บ่อย
ไม่บ่อยแค่นี้ก็คุ้มแล้ว อยากก็เก่งค่ะค่ะอย่างนี้ก็เก่ง ตู้อย่าตลกแบบนี้ นานเล่นทีฮาเขาปิดประเด็น
ก็มี
โอ้สุดยอด มันชัดมากเลยรู้ป่ะ ก้นไปเลย ก้นใหญ่อ่ะก้นใหญ่สมิธชัดเลย มีปาก อันนี้ถือดีๆนะมันร่วงง่ายมาก
<laughs>
ตุ้ยสะดุดสายกีตาร์นี่ของแท้เลยใช่ป่ะ พี่ตุ้ย พูดแรงเลย
ฮะ อ๋อ
รถอ่ะ
พี่ตุ๋ยใครอ่ะพี่ตุ๋ยพี่ตุ้ย ขอถ่ายรูปคุณ
อ้าวกล้องใคร
ใครอ่ะกล้องพี่แจน แจนท่าเดิม ตุ้ยตุ้ยตุ้ย ร้องน้อยเนาะ ร้องน้อยเนาะ
น้อยเหรอไม่น้อยแล้วนะ
เออ น้อย
ไม่ไม่รู้เทียบกับ
ไม่เป็นไร
ของพี่ดา
ไข่ไข่ขอบคุณนะครับ
พี่ดาใครพี่ดา
อ๋อพี่ดาไม่ได้มาพี่ดาไม่ได้ฝากมา
พี่ดามาฝากมา
พี่ดาแปดริ้วเหรอ อืมเขาไม่ได้มาเขาฝากมาเขาเนี่ยเขาจะไปอยู่แปดริ้วไง อ๋อเขาอยู่อยู่แล้วแปดริ้ว
เขาแบนเลี้ยว
ก็นาที ก็ตัวเองเล่นเอง คุยมันคุยมันนะคะ ตุ้ยตุ้ย อ้าวตุ้ย
จะจะโอ้
โอ้อ่างเปา
เฮงครับเฮงครับ
อ่า
เลยตรุษจีนมาแล้วนะ
ครับ
ไม่เป็นไรยังได้